แบบฝึกหัดที่ 7.4 เลยนะครับมาดูกันนะ อย่างอันแรกง่ายๆเลยครับข้อ 1 เขียนทศนิยมที่แสดงส่วนที่ระบายสีนะครับหนูก็ดูทั้งหมดนะมันจะมีทั้งหมด100ส่วนนะครับ100ส่วนนะลูก แต่ระบายสีไปกี่ส่วนครับแถวละ10นะลูกอันนี้1แถว2แถวเป็น20แล้วก็1 2 3เป็น23นะครับ เป็น23นะลูกเป็น23ส่วน100ซึ่ง KRUPAO บอกแล้วว่าถ้าส่วน100ตัวส่วนเป็น100ดูที่เลขศูนย์เลยลูกมี2 100มี0 2ตัวใช่ไหมครับแสดงว่าก็จะได้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับเขียนยังไงลูก2ตำแหน่งก็23ใส่ไปแล้วหนูก็นับจากด้านหลังมาลูก1 2และใส่จุดใส่จุดด้านหน้าเลข2ก็เติม0ด้านหน้าได้เลยก็ตอบว่าตัวเลขก็คือ 0.23 KRUPAO สอนอ่านแล้วนะครับว่าเลขหลังจุดให้อ่านเรียงตัวใช่ไหมเลขหลังจุดทศนิยม KRUPAO สอนไว้แล้วว่าให้อ่านเรียงตัวนะครับใครอ่าน 0.23 ผิดนะลูก 0.23 ถือว่าผิดเลยให้อ่านเรียงตัวนะลูกเวลาอ่านว่า ดูนะอ่านว่า0จุดนะครับ แป๊บนะลูก 0.23 เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับข้อแรกนะครับ ข้อที่2ภาพที่2นะครับหนูดูนะครับมีตัวส่วนทั้งหมด100ส่วนแน่นอนนะครับระบายไปกี่แถวหนูดูนะแถวละ10ลูก10 20 30 40 50 60 70แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 78นะครับเรียบร้อยนะครับแสดงว่าตรงนี้เนี่ยตัวเลขของเรานะครับก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ78ส่วน100เหมือนเดิมครับลูกนับจากเลขด้านหลังมาครับ1 2และใส่จุดนะครับและเติม0ด้านหน้าก็เป็น0จุดอะไรครับ 0.78 เรียบร้อยนะครับได้เป็น 0.78 ด้วยกันนะครับแสดงเวลาอ่านหนูอ่านว่าเลขหลังจุดอ่านเรียงตัวนะลูกได้เป็น0จุดนะครับ78เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้ว เพียงเท่านี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ อย่างอันนี้เปลี่ยนง่ายๆเลยครับอันนี้คือเขียนในรูปทศนิยมก็คือเปลี่ยนเศษส่วนพวกนี้นะให้เป็นรูปทศนิยมซึ่ง KRUPAO บอกแล้วว่าถ้าส่วนเป็น100เนี่ยตัวส่วนเป็น100เนี่ยจะได้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งทศนิยม2ตำแหน่งคืออะไรครับก็คือเลขหลังจุดมี2ตัวใช่ไหมอย่าง5ส่วน100ลูกหนูดูนะ5หนูนับไป2ตำแหน่งลูก1 2และใส่จุดไว้ตรงไหนที่ว่าง KRUPAO บอกให้เติมเลขอะไรครับเลข0จบแล้วครับแสดงว่า5ส่วน100ก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้คือ 0.05 นะครับข้อ2ครับ47ส่วน100หนูเขียน47รอก่อนเลยลูกหนูนับ2ครั้งครับ100 1 2และใส่จุด เติม0ด้านหน้า47ส่วน100สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้คือ 0.47 เสร็จแล้วครับ15ส่วน100ครับเขียน15ก่อนนับ2ครั้งครับลูกพอเป็นทศนิยม2ตำแหน่งส่วน100 1 2และใส่จุดเติม0ด้านหน้าเห็นไหมครับ แสดงว่า15ส่วน100สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้คือ 0.15 เสร็จแล้วครับข้อ4 39ส่วน100นับ2ครั้งครับ1 2และใส่จุดเติม0ด้านหน้าแสดงว่า39ส่วน100สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้คือ 0.39 ข้อ5ครับ20ส่วน100เขียน20ก่อนลูก นับ100นับ2ครั้งครับ1 2และใส่จุดเติม0ด้านหน้าแสดงว่า20ส่วน100สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้คือ 0.20 นะครับและข้อ6ครับ75ส่วน100 ดูนะครับ สามารถเปลี่ยนทศนิยมได้ 2 ครั้งได้ 100 สามารถเปลี่ยนทศนิยมได้ 2 ตำแหน่งนะครับ 1 2 และใส่จุดเติมศูนย์ด้านหน้า แสดงว่า 75 ส่วน 100 สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้คือ 0.75 เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม ถ้าเราเข้าใจก็สามารถเปลี่ยนได้แป๊บเดียวเลยนะครับ ส่วนอีกอันนึง KRUPAO ทำตกไปนะลูกอีกอันนึงนะครับ มันจะเป็นข้อ 3 ใช่ไหมลูก มันจะมีตารางมาให้ ตารางเปล่าๆมาให้ KRUPAO ขออธิบายในเฟรมนี้นะ มันจะมีตารางเปล่าๆมาให้ KRUPAO อธิบายอันเดียว เพราะว่าไม่ยากมากนะลูก มันเป็นตารางเปล่าๆมาให้ อย่างนี้นะครับ อีกอันนึงข้อ 3 นะลูกKRUPAO ขอพื้นที่ตรงนี้นะ และหนูสังเกตนะครับ มันจะมีเส้นบางๆ เป็นเส้นเล็ก ๆ อย่างนี้ หนูเห็นไหมเส้นเล็กๆ อย่างนี้ หนูน่าจะเห็นนะครับ ไอ้ข้อ 3 นะลูกสำหรับข้อ 3 นะสำหรับข้อ 3 นะลูก ที่ KRUPAO ลืม KRUPAO ขออภัย KRUPAO ทำตกไปภาพไปแผ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นข้อ 3 อันนี้ ให้หนูใช้ไม้บรรทัดตัวเองนะครับ มันจะมีทั้งแบบว่าให้หนูใช้ไม้บรรทัดตัวเองนะลูก มันจะมีเหมือนเส้นแนวตั้งให้เราอยู่แล้วไหมKRUPAO ไม่แน่ใจ มันเหมือนมีเส้นแนวตั้งให้เราอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยมันน่าจะมีเส้นแนวตั้งให้เราอยู่แล้วแป๊บนึงนะลูก KRUPAO ว่าน่าจะเป็นอย่างนี้เนาะเนี่ยมันน่าจะมีเส้นแนวตั้งให้เราอยู่แล้วนะครับ ให้หนูใช้ไม้บรรทัดนะครับ หนูใช้ไม้บรรทัดหนูอะวางวัดแล้วหนูก็ลากมาหากันนะครับ ลากมาหากันเลยแบบนี้นะครับ ลากมาหากันนะครับ ขั้นแรกให้ลากมาหากันก่อนทำทุกภาพนะครับ มันมีทั้งหมด 3 ข้อใช่ไหมลูกทำทุกภาพนะครับ ลากมาหากันนะครับสำหรับข้อ 3 นะลูกลากมาหากันแบบนี้ มันจะได้เป็น100ตารางมันจะเป็น100ส่วนพอดีนะครับ และหนูดูข้อแรกKRUPAO ยกอย่างข้อแรกนะครับ เขาให้เราระบายเป็น 0.14 KRUPAO ขออภัยนะKRUPAO 0.14 แบบนี้นะครับ หนูก็คือ 0.14 มันคืออะไรครับลูก 0.14 มันคือ 14 ส่วนอะไรลูก 2 ตำแหน่งนะคะ 0.14 มันคือ 14 ส่วน 1 อะไรครับ 2 ตำแหน่งคือส่วน 100 นะครับ แสดงว่ามีทั้งหมด 100 ส่วนเนี่ย ให้หนูระบายไปกี่ส่วนครับ ให้หนูระบายไป 14 ช่องหรือ 14 ส่วนนะครับ หนูก็ระบายไป 14 ช่องหรือ 14 ส่วนเท่านั้นเองครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ ทำแบบนี้ทุกข้อเลยนะครับ ข้อที่ 2 0.73 ก็คือ 73 ส่วน 100 ก็คือระบายไป 73 ช่อง ข้อที่ 3 0.06 ก็คือมี 100 ส่วนระบายไปแค่ 6 ส่วนประมาณนั้นนะครับ เรียบร้อยเนาะ KRUPAO ขออภัยมันพอดีมันตกไปพอดีข้อ 3 มันไม่มีให้เห็นนะครับ เนี่ย KRUPAO อธิบายในเฟรมนี้เลยนะครับ ขออภัยนิดนึงนะครับ โอเคนะครับสำหรับครั้งหน้านะครับ มาติดตามชมคลิปแบบฝึกหัดที่ 7.5 ได้เลยครับ โอเคนะครับ